สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ในแอป Line นะครับบนมือถือผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับตั้งค่ายังไงให้ส่งรูปนะครับแบบชัดๆนะครับวิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป Line บนมือถือของเพื่อนๆก่อนนะครับจากนั้นให้กดไปที่เมนูทางด้านล่างครับผมเมนูที่ชื่อว่าหน้าหลักนะครับที่เป็นไอคอนรูปบ้าน
Okay.
และในหน้านี้นะครับให้เพื่อนๆกดไปที่ปุ่มฟันเฟืองนะครับมุมขวามือด้านบนตรงนี้ ในหน้านี้นะครับให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานิดนึงครับผมให้ไปในส่วนของรูปและวิดีโอตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครเป็นภาษาอื่นนะครับสังเกตที่รูปไอคอนด้านหน้านะครับสี่เหลี่ยมและเครื่องหมายเล่นตรงนี้นะครับผม เมื่อเจอแล้วก็กดเข้าไปเลย ตรงนี้ให้เพื่อนๆสังเกตที่เมนูแรกนะครับคุณภาพรูปที่ส่งนะครับให้เรากดลงไป1ที แล้วก็เลือกที่ความละเอียดสูงเลยครับผมหรือเมนูอันบนนั่นเอง จากนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรครับผมให้เพื่อนๆกด back กลับไปใช้งาน LINE ได้ตามปกติเลย เพียงแค่นี้นะครับรูปภาพที่เพื่อนๆส่งไปเนี่ยก็จะเป็นรูปภาพที่มีความละเอียดสูงที่สุดของรูปภาพนั้นเรียบร้อยแล้วครับผม โอเคลองนำไปทำกันดูนะครับมีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปและก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ